ย โอ้เล่นลิ้น แรเอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง Shockwave นะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาบอกจุดฟาร์มต่างๆนะฮะใน map nokpiece นะครับผม เอาละครับมาเริ่มกันเลยฮะสำหรับแรกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรามาคุยกับ bandit ตัวนี้ฮะสำหรับเกาะนี้จะเป็นเกาะที่ฟาร์มตั้งแต่เวล1ถึงเวล25นะครับผม ก็วิธีตีตรงนี้นะฮะก็จะให้ โอ้นัดเดียวตายเลยวะก็วิ่งตีเลยก็ได้นะมัน เพราะว่ามันแบบ stack creep กันไม่ได้ <laughs> stack creep stack มอนดิ พอถึงเวล 15 แล้วนะผมให้เรามาคุยกับ Blue Hair Pirate ตรงนี้นะครับผมจะเป็น quest ให้ตีบอสนะฮะ ก็บอสจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับผม Blue Hair Pirate ตอนนี้ skill เดียวก็ตายแล้ว โอเค เป็นบอสที่เกิดเร็วอยู่นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวก็เกิดละ โอเค โอเคครับผมสำหรับเวล 25 ถึงเวล 75 นะครับผมก็จะอยู่เกาะตรงนู้นนะครับผม โอเค วิชาหายตัว โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เกาะของเวล 25 นะถึง 75 นะครับผม ก็สำหรับเวล 25 นะ ก็ให้มารับกับตัวนี้นะครับผม จะให้เราไปตี มอนตัวนี้นะฮะ โอเค วิธีตีก็วิ่งตีเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน ค่อนข้าง easy มาก นี่ไง <laughs> พอถึงเวล 50 แล้วนะผมให้เรามารับ quest กับคราวกัปตันตรงนี้นะครับผม ก็ให้ฟาร์มตั้งแต่ 50 ถึง 75 นะฮะตรงนี้ นี่ครับผมกัปตันฮุกโอเคครับผม ก็พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ พอถึงเวล 75 แล้วให้เราไปเกาะอาลองข้างหน้านี้นะครับผม ก็วิชาหายตัวเช่นเคยนะฮะ ก็ไปกัน โอเคครับผม เราก็มาถึงเกาะอาลองแล้วนะครับผม ถึงบอสมันจะไม่เหมือนอาลองก็เถอะ อย่างกับมาดาระในนารูโตะหน่อย <laughs> โอเคครับผม ก็พอมาถึงเกาะอาลองแล้วนะฮะ ก็ให้เราไป save ก่อนนะฮะ ซึ่งจุด save จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม โอ้โห แม่งมาหลบ หลบทำไมวะ นะ นี่ครับผม save spawn ไป พอเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาคุยกับFishman Pirate นะฮะ เออใช่ใช่ใช่เกาะนี้ก็จะฟาร์มตั้งแต่เวล 75 นะจนถึง 150 นะครับผม ก็สำหรับเวล 75 ก็ให้ฟาร์มกับไอ้พวก Fishman Pirate นะฮะ นี่ไง โอเค แตก พอถึงเวล 100 นะให้เรามาฟาร์มกับมาดาระนะฮะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวอ๋อ skill cooldown โอเคครับผมพอเราถึงเวล 150 แล้วนะผมให้เราไปฟาร์มเกาะถัดไปนะฮะ ซึ่งจะเป็นเกาะทหารเรือนะฮะ จะอยู่ฝั่งนู้นนู่นนะฮะวิชาหายตัวก่อน 3 2 1 ไปกัน โอเคครับผมพอเรามาถึงเกาะ มารินฟอร์ดแล้วนะ เรียกว่ามารินฟอร์ดได้ไหมวะ ไม่ได้ดิ เกาะทหารเรือแล้วกันนะครับผมก็ให้เรามาตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุด save นะฮะ save spawn โอเคครับผมเกาะนี้ก็จะฟาร์มตั้งแต่ 150 นะครับผมจนถึง 250 นะฮะ ซึ่งจุด quest แรกนะฮะให้เรามารับตรงนี้นะครับผม โอ้โหแม่งจะหลบทำไมวะ ไอตอนผมมาแรกๆนี่ก็หาตั้งนานนะ หาไม่เจอ <laughs> นี่นะฮะให้เราตี marine ตัวนี้ไปนะฮะ แล้วก็ตรงนู้นอีก แต่ที่แนะนำนะให้เรามาตีตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมี 3 ตัวไง แล้วหายไปไหนหนึ่งอ๋อนู่นนู่นนู่นนี่ไง โอเค นี่นะผมถ้ามาตรงนี้มันก็จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าไอ้ตรงข้างล่างมันจะแบบ stack เอ้ยไม่ใช่ stack ดิมันแยกกันอะฝั่งละตัวตรงนู้นกับตรงนู้นแต่ที่ผมแนะนำก็ให้มาฟาร์มตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามัน3ตัวอ่ะจริงๆก็จะขึ้นไปอีกก็ได้นะแต่ว่ามันไกลไงสำหรับคนที่ไม่มีผลที่มันบินได้อะหรือผลที่มันเคลื่อนที่เร็วๆอะเนี่ยตรงนี้ก็ฟาร์มได้เหมือนกันนะฮะก็พอเราเวล200แล้วนะผมให้เรามา รับ quest กับ Smoke Man นะฮะอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ก็จะให้เราตี marine 5ตัวนะฮะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย5ตัวแล้วก็ไปตีบอส Smoker นะฮะเนี่ย easy โอเคตาย จากนั้นนะฮะผมพอเราเวล250แล้วนะฮะให้เราไปที่เกาะบาริต้านะฮะซึ่งจะอยู่คนละฝั่งเลยอะไปไกลเลยอะต้องขับเรือยาวเลยอะแต่ผมมี skill บินไงมีผลบินดิเอ้ย เดี๋ยวใจะเย็นครับพี่โอเคครับผมเกาะบาริต้าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับต้องผ่านเกาะแรกไปนะครับถึงจะเจอมันจะอยู่คนละฝั่งเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวไปถึงก่อนนี่นะครับผมพอเรามาถึงเกาะบาริต้าแล้วนะครับผมเกาะนี้ก็จะฟาร์มตั้งแต่250นะจนถึง400นะครับผม ก็พอมาถึงเกาะนี้แล้วก็ต้อง save เลยครับอย่างแรก นี่นะจุด save จะอยู่ทางขวาของเกาะนะฮะ โอเค set spawn จากนั้นนะฮะให้เรามารับ quest ตรงนี้นะฮะเฮ้ยเกือบตกนี่นะผม Chief Pirate นะฮะตั้งแต่เวล250จนถึง300นะครับก็ให้ตีไอ้พวกเสื้อขาวๆเนี่ยไหนวะ อ๋อนี่เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ <laughs> เสื้อขาวเหมือนกันแต่ไม่ใช่นี่ Chief Pirate นะครับผม จากนั้นนะฮะให้เราไปข้างหลังเกาะนะฮะจะเป็น เดี๋ยวให้เรามารับ quest ก่อนดิ นี่นะครับผม Golden Armor Pirate นะฮะตั้งแต่300ถึง350นะฮะซึ่งไอคนนี้ตีตายไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวรอเกิดก่อนนะจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริง ของ Golden Armor Pirate นะฮะโอ้นี่เกิดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี่นะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคตายไปแล้ว จากนั้นนะพอเราเวล350แล้วนะครับผมให้เรา ไปรับ quest ฆ่าบอสอีกตัวนะฮะ นี่ครับ Black Lake Chief นะฮะตั้งแต่350จนถึง400นะฮะ ให้เรารับ quest มาจากนั้น มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอมันเกิดก่อนฮะ จะเป็นชุดดำๆอ่ะนี่ครับ Black Lake ก็ซันจิแหละซันจิหัวแดง <laughs> มันต้องหัวเหลืองไม่ใช่เหรอวะอันนี้หัวแดงนี่นะผมให้เรา ฆ่าไป เฮ้ยเดี๋ยวผมเวลยังไม่ถึงมันฆ่าง่ายจังวะ <laughs> โอ้โห easy มากบอสเกมนี้ก็พอเราเวล400แล้วนะครับผมให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะครับผมจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะใกล้ๆเกาะมารินฟอร์ดฮะหนุนมารินฟอร์ดจะอยู่ฝั่งนู้นทางซ้ายมารินฟอร์ดทางขวา จะเป็นเกาะทะเลทรายนะครับผมโอเค วิชาหายตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผมพอเรามาถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับผมให้เราไปตรงนี้นะฮะไป save ก่อน โอเค นี่ครับผม set spawn จากนั้นนะฮะให้เรามาคุยกับMister Bomb Pirate เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่มีคำว่า Pirate ดิ ให้มาคุยกับ Mister Bomb นะฮะ ก็จะเป็นฟาร์มตั้งแต่ 400 ถึง 500 นะฮะ ก็วิธีฟาร์มก็ผมแนะนำว่า ลากมาได้เปล่าวะ ไม่น่าได้นะ ก็วิ่งเตียวเลยก็ได้นะฮะ ทีละตัวไปเลย ถ้าตัวไหนมันอยู่ใกล้ๆกันก็ลากๆมาใกล้ๆก็แล้วก็ใช้ skill นะฮะผมมันจะได้แบบเร็วมากขึ้นนะฮะ ก็จนถึงฟาร์มจนถึงเวล 500 นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เพิ่งเปิดมาใหม่ก็เลเวล max ที่ 500 นะฮะ ก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะฮะว่าเลเวลต่อไปจะ max เท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก่อนที่จะจบคลิปกันเดี๋ยวเราไปสุ่มผลดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ 430,000 บาทนะฮะ พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวไปหาอีกนิดหน่อยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มสัก 2 ผลดูสิว่าจะได้ผลอะไร โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่สุ่มผลแล้วนะครับผมก็ไปฟาร์มมาแป๊บเดียวนะฮะผมก็ได้ตังมา 500,000นะฮะได้สุ่มมา 2 รอบ ซึ่งอันนี้เป็นผลที่เมื่อกี้นะฮะตอนมามีใครไม่รู้มาทิ้งไว้ก็ ถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะ <laughs> ก็มาสุ่มกันเลยครับ ก่อนจบคลิปในวันนี้ ได้อะไรกันเนาะขอ rare เหอะขอแค่นั้นอะขอ rare อุ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหเฮ้ย กวงติงอะเนี่ย เฮ้ย โอ้เล่นลิ้น แร เอ้า มาจริงผลอะไรเอ้ยน้ำแข็งด้วย โอ้โห ชาตินี้พี่คุ้มแล้วครับผมโอ้โห ผลน้ำแข็ง นี่ผมสุ่มได้ผลแรครั้งแรกตั้งแต่เล่นมาเลยเนี่ย <laughs> โคตรโชคดีอ่ะก็มากินกันเลยเอ้ยเดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อนโอเค ผลอ๋อผลพระอันนี้ผลพระ ลองแปลงร่างนะ <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมผมแม่งเป็นอย่างงี้วะเดี๋ยว <laughs> โอเค ผลอันนี้ผลที่5ผล จากที่ดูแล้ว ไม่น่ากินเลย อันนี้ก็ผลสุเกะไม่เอา เรามากินดีกว่าผลน้ำแข็งนะครับผมก็ โดบไป โอเค สุดยอดสำหรับคลิปนี้ก็ผมโชคดีมากเลยเนี่ย 10% ผมสุ่มมาแบบ2ล้านมั้งประมาณใช้2ล้าน เอ้ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็สุ่มมาเยอะอยู่แหละเยอะอยู่ไม่เยอะเยอะหรือไม่เยอะกันแน่วันนี้ก็อ่ะพูดมากไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ